อ้าวมาแล้วครับ ต้มเลือดหมูเรา นะลองชิมกัน โอ้ ไม่รู้กี่บาทเนี่ย อ๋อได้เลยขอพริกไทยหน่อย มีเลือด ชิ้นใหญ่มากเลือด โอ้พี่น้อง หยิบก่อนเลย โอ้เด้งๆ ตอนหนึ่งใหญ่ อืมอร่อย อร่อยไหม ได้นะ เช้าเช้าร้อนๆนะ โอเคครับเรียบร้อย โอ้ห้ากิโล อันนี้อันนี้ใช่ไหมยายที่เขาขายของทิโก้เหรอ โอ้เนี่ย หอมสุวรรณ พันหอมสุวรรณ อืม สับปะรดประจวบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่าสวัสดีครับผู้ติดตามรับชมนะครับ กินไปทั่วครัวปส ตอนนี้ตอนเช้า ขนาด จะเก้าโมงคนเยอะมากเลยนะ ต้มเลือดหมูครับ เดี๋ยวหากินอะไรร้อนๆกันพี่น้อง เพิ่งจะเช็คเอาออกจากโรงแรมมาเมื่อกี้นะครับอ๋อ คนเยอะมากเลยผมไม่รู้จักหรอกร้านอะไร <laughs> แต่ เช็คอินมา อ่ะเดี๋ยวเรารอ ต้มเลือดหมูนะครับ ร้อนๆสักจานสดร้อนๆนะก่อนเดินทางต่อ เลือด เยอะมากเลย <laughs> ทำตลอดเวลาเลย เดี๋ยวไปรอชิมดีกว่าเพื่อน อ้าวมาแล้วครับ ต้มเลือดหมูเราอันนี้ ก็จะชุดเล่นนะอันนี้ นะลองชิมก่อน โอ้ ไม่รู้กี่บาทเนี่ย ทำกี่บาทไม่รู้ ลองชิมก่อนนะ ชิมน้ำซุปกัน อืม ได้อยู่นะ จะทำให้ อืมโอ้ นี่ ถั่วเหลือง ใส่น้ำส้มดีกว่า สักหน่อยนะครับแล้วก็พริกพริก โอ้พริกขั่วเนี่ย เป็นพริกแบบคั่ว เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม ดีครับ อีกรอบ <laughs> อ๋อได้เลยขอพริกไทยหน่อย พริกไทยพริกไทย ได้เหรอเอา ไม่ได้ดู <laughs> นี่เดี๋ยวผมจะ ปรุงน้ำจิ้มอ่ะ ใส่น้ำส้มอีกหน่อย <coughs> อืม สีติดคอไป น้ำเปล่า อืมหอมดีนะ อืม ได้แล้วครับ จะได้เลย อืม โอ้ตำลึง <coughs> ใส่ตำลึงให้ มีเลือดโอ้โหชิ้นใหญ่มากเลือด โอ้ ตับ อืม นี่ อะไรไม่รู้ <laughs> อืมน่าจะเป็นคอบอก ไส้แล้ว อืม ใส่หน่อยใส่น้ำหน่อย อ่าพี่น้อง จิ้มก่อนเลย โอ้เด้ง แดงนิดนึง อืม ได้เหรอ ตับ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 
บอกเราเองว่าพี่บอกต้นตัดมาตั้งนานแล้ว
โอ้ดูเลือดหมูชิ้นใหญ่ๆนะ ตอนยังใหญ่ อืม อืมอร่อย เนี่ยจิ้มจิ้มเงี้ย แหมอร่อยมากเลยลองดู อืม กล่องมาเก็บขาก่อนกล่องกล่อง
ไม่เอามาตลาด
อยู่ในเออ
อยู่แล้วมันบอกนั่ง
ดู ตับตับตับ จิ้มนะ ทางนี้แหละ เขาจะเกี่ยวไปเป็น ซึ่ง ช้อนก็ง่ายสุดแล้ว พริกก่อน ต้มเหลืองก่อนนะ ใส่น้ำจิ้มอะไร
อันนี้กัด
ฮะ กลับไม่ได้เหรอ ติดเหล็กฮะ เครื่องในหมู อืม เออ ได้เยอะนะ ธรรมดาแล้วสั่งธรรมดาเลยมั้ย ร้อน ตอนเช้าโล่งมากเลย คุณแม่ก็เติมให้เรื่อยเลย คุณแม่กินไม่ได้เติมให้เลย
จับแข็ง
ตับ <coughs> ตับตับตับอ่า อืม เลือดเลย เลือด เลือดตอนใหญ่มาก คุณแม่ก็ไม่กิน ก็ยกมาให้ผมหมดเลย เลือด ย้อนแสงอะมืด ฮัลโหล
โยโยบอกเขาไว้แล้วว่า
เลือดตับสุดท้ายครับ หมดแล้ว อืมอร่อยจริง หมดเกลี้ยงนั่นกินไม่ได้ไหมเหนียวไหม <laughs> สั่งไม่ได้
ใส่ปากแล้วมันกินไม่ได้
อร่อยไหม ได้นะ เช้าเช้าร้อนๆนี่นะ โอเคครับเรียบร้อย คนเยอะมากนะขนาดสายแล้วเนี่ย แปดโมงเก้าโมง โอเคครับเดี๋ยว เช็คบิลแล้วก็เดินทางต่อ จุดหมายปลายทางยังไม่รู้เลยไปไหน จนจุดนาที โอเคครับ เรียบร้อย นั่นเดี๋ยวเราจะกลับไปเนี่ยนะร้านอยู่ถนน ตามประมุขนะครับเลยประจวบแกรนมา นี่ร้าน คนเยอะมากเลย อ่ะ โอเคครับ
เหมือนกันแล้วเนี่ยถ้าตัดจุกมันก็ขายเป็นเขาก็เป็นของสุวรรณเหมือนกัน นี่ของโรงงานเขาสงวนนี่ชาวบ้านมาปลูก
อ่ะครับสวัสดีครับผู้ติดตามรับชมนะครับกินไปทั่วครัวปอสอ วันนี้อยู่
ชาวบ้านเอาไว้ปลูกไว้ถ้ายังแยกหน่อปลูกมันจะปลูกได้ยอดมันจะปลูกได้ในลูกเนี่ยเอายอดปลูกมาได้ลูกมัน
ประจวบอยู่ นะครับเดี๋ยว มันจะแวะซื้อสับปะรดหน่อย อันนั้นนั่นที่บอกพันทิปโก้ใช่ไหมครับที่
ของทิโก้ นั่นก็ของ
ขายส่งอย่างเดียวเหรอครับ ขายส่งทิปโก้อย่างเดียวเหรอครับ
เนี่ยลูกเขามาส่งให้อ่ะ
อ๋อ
โตแล้วเขาก็มาส่ง
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
เนี่ยลูกละห้าสิบตัวนี้สามโลร้อย
สามโลร้อย
เนี่ยถ้าตัดจุกละลูกอย่างเงี้ยลูกเจ็ดสิบคู่ละที่ว่าขายสามลูกสองร้อยคนเป็นใหญ่ๆ
เนี่ยนะ
สวยที่ตัดมาเนี่ยตัดมาที่นี่เอง
อันนี้เห็น อันนี้ก็ขายต้นเหมือนกันนะ
เนี่ยได้ยอด
ไปปลูกได้ใช่ไหม
ได้ได้
ลูกนี้สามโลแล้วนะ
โอ้ ลูกใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่อ่ะมีลูกใหญ่เนี่ย
สามโลร้อย
เนื้อแน่นเนื้อสวยเอาลูกเดียวเหรอถ้าไม่เอาให้ได้สามโลได้ เอาให้ได้สามโลค่อยมา เดี๋ยวลูกยอมให้ลูก
มีแต่ลูกใหญ่ๆมากเลยอ่ะ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
โอ้ โห
โอเค เอาลูกย่อมลูกให้ได้สองร้อย
แม่ตัวเล็ก แม่ตัวเล็ก
หกโลมันจะหกโลสองร้อยเอาแค่นี้ใช่ไหม
โอ
แค่นี้เอาแค่นี้
้ตัวเล็กหนีทำไมล่ะ
นี้ลูก ห้าโลเกือบห้าโล
สองลูก
ห้าโล
สองลูกห้ากิโล
ลูกเนี่ยเอาไปสักลูกหนึ่งให้ได้สองร้อย นะ
นะ
เหรอ
แล้วจะไม่ถึงเลย
เอาไป เอามีเลย
อันนี้อันนี้ใช่ไหมยายที่เขา
ก็ก็เกินก็เกินให้
ขายของทิปโก้เหรอ
ของพี่โก้เนี่ยตัวนี้ของพี่โก้
โอ้เนี่ย หอมสุวรรณ พันหอมสุวรรณ
อ่ะไอ้ดาว
ตัวเล็กไหมตัวเล็ก ตัวเล็กทำไมเนี่ยเออ
มันกลัวมันไม่ได้เอกตัวมัน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้ใหญ่มาก
สองร้อยอ่ะนี่นะเกินให้หน่อยนะ
สองโลร้อย
สองร้อย
นี่
ไม่สวยมาก
อันนี้ก็เรียกแถวไหนครับเนี่ย
ตรงนี้นิคมทำนิคมเลยว่ามันจะเพิ่งจะเลยมาอำเภอเมืองมาเพิ่งจะเที่ยอำเภอเมือง
อ๋อเลยอำเภอเมืองมา
เพิ่งจะเลยมาสิบกิโล ของจังหวัด ประจวบ
คืนนี้ผมก็นอนในประจวบอ่ะ
เอาแล้วได้สามลูกสองลูกได้
โอ้ตัวเล็กเดินไปเดินมานะ <laughs> ช่วยขายตัวเล็กช่วยขาย
ไม่โกนไม่โกนไม่ใช่
กวน
แม่ไปไหน
ไหนแม่ไปไหนลูก
ถามว่าแม่อยู่ไหน
โอ้ มาก
ตามดู
นะครับ
เออไม่น่า นะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
อ่า นี่ต้นนี่ต้นพันธุ์อะไร
<laughs> เมียตน อันนี้พันธุ์อะไรยาย
อันนี้ต้น
พันธุ์อะไรนะ
พันธุ์ตะเวีย
พันธุ์ปาตาเบีย
นี่
พันตาเวียปัตตาเวีย
บัตรตาเวียเห็นไหมแกเขียนชื่อไว้
อ๋อ ปัตตาเวีย
พันแบบทำกับไม่ทำตัวนี้หอมไหมหอมแล้วที่เอาตกไปแล้วไปปลูกได้นะ
อ๋อเหรอครับ
ไปตัดปลูกปลูกเนี่ยเก็บไว้แล้วเดี๋ยวได้ลูก ไม่เที่ยวไปอ่ะ ไม่ใช่ปลูกปลูกเหมือนกันนะเราได้ลูกมาไม่ใช่ปลูก
ครับ ปัตตาเวีย
เนี่ยสับปะตะเวีย แต่ตัวนี้หอมสุวรรณหอมสุวรรณ
หอมสุวรรณแล้วเนี่ยเหมือนกันนะ
นั่นแหละหอมสุวรรณ
หอมสุวรรณอันนี้ส่งทิโก้นะ
นั่นแหละอันนี้ว่าชาวบ้านเอามาปลูกอ่ะ
อืม คือพันธุ์ชาวบ้านปลูก
นี่นี่ของพ่อปลูกนี่ของบริษัทเนี่ยสั่งเขามานี่สั่งชาวบ้านสั่งในในซอย
อ๋อ ครับ
เอามาแยกมาปลูกอ่ะ
แยกกันปลูก
เก็บไว้
โอ้โหของเต็มรถเลย
ตัวนี้ก็อร่อยนะเนื้อเนี่ยเนี่ยที่โตเนี่ยเนื้อเหลืองออสเลยตัดสีทอง
เอาซื้อไปกินดิเอา
<laughs> ไหนเนี่ยน่าลองเนี่ยลองเนี่ย
นี่ถุงกี่บาทนะคะ
ถุงยี่สิบ
ยี่สิบ
มันคล้ายๆภูเก็ตแต่เนื้อไม่กรอบอร่อย
เออ
หวานดีด้วย
นั่นทีแรกว่าจะชิมมันนี่แหละ ที่ขับรถมาจอดเนี่ย
เนี่ยในชิมนี่ก็ได้เนี่ยเลย เป็นของคุณ
โอ้ แดดแรงมาก อืม หวาน
ไม่หวาน
หวาน ครับ โอ้ร้อนแดดร้อนมาก นี่เลยเลยจากประจวบมาหน่อยหนึ่งครับ เห็นร้าน ขายสับปะรดน่ากินมาก อืม โอ้ หวานนะเมื่อกี้ชิมหวาน แดดแรงมากเนาะ แต่ละลายละลาย อืม
หวานด้วย
ลักษณะอร่อยเลยฉ่ำมาก พันธุ์อะไรนะเมื่อกี้
พันสุวรรณ
พันธุ์สุวรรณ เป็นพันธุ์ที่เขาส่ง
นั่นเขาเขียนหอม
ปลูกส่งของ
หอมสุวรรณทิโก้
ของทิปโก้บริษัทที่ทำ
น้ำผลไม้
ผลไม้ นะครับเป็นพันธุ์หอมสุวรรณอร่อยอร่อย ชิม
หวานหอม
อืม
หวานสดชื่น
สับปะรดประจวบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อย
อืมโอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อ นะ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สับตะไคร้ให้กับครัวปอสอกินไปทั่วกับครัวปอสอนะครับ ความสุขที่การกิน นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย